จะไปถ้ำนาคาที่บึงกาฬช่วงหน้าฝนได้ไหมจะเจออะไรบ้าง และต้องเตรียมตัวยังไงดูคลิปนี้ให้จบนะครับ วันนี้แม็กเดินทางจากจังหวัดน่านไปอำเภอบึงโขงหลงบึงกาฬครับ ระยะทาง 800 กว่ากิโล ใช้เวลาเดินทาง 10 กว่าชั่วโมงครับ เพราะว่าวันนี้เราจะไปพิสูจน์ความศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกาครับแม็กมาพักที่บึงโขงหลง1คืนนะครับเพราะเรามีนัดกับไกด์ท้องถิ่นแต่เช้าเลยครับหลังจากนั้นเราก็มาลงทะเบียนที่จุดทางเข้านะครับเสียค่าเข้าคนละ 50 บาทครับทุกคนควรมีเป้สะพายหลังแบบนี้คนละ1ใบนะครับพอจะใส่ของขึ้นเขาได้สะดวกครับหากไม่มีก็มาซื้อได้ที่นี่ครับใบละ 50 บาทเท่านั้นเองของใช้ที่จำเป็นมากๆสำหรับการเดินทางนะครับนั่นก็คือน้ำดื่มครับชุดกันฝนแล้วก็พวกอาหารว่างหรืออาหารเที่ยงครับที่พกพาได้สะดวกวันนี้แม่ก็จะเอาเป็นข้าวปั้นไปครับและถุงมือก็ต้องเตรียมไปด้วยนะครับเพราะว่าต้องจับราวบันไดตลอดทางอีกอย่างที่ควรเอาไปก็คือยาดมยาลมยาหม่องครับเพราะระยะทางไปกลับของเราเกือบ8 กิโลครับทุกคนแล้วเป็น 8 กิโลที่ขึ้นเขาลงเขานะครับส่วนคนนี้ก็จะเป็นพี่ไกด์ท้องถิ่นนะครับที่แม็กทำการติดต่อไว้ตั้งแต่แรกครับไกด์ที่แม็กติดต่อไว้จะเป็นไกด์สายมูโดยเฉพาะครับพี่เขาก็จะรู้ว่าตรงไหนศักดิ์สิทธิ์และตรงไหนต้องขออะไรยังไงบ้างก่อนจะขึ้นเขานะครับพี่เขาก็ให้เราขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อให้การเดินทางในวันนี้ของพวกเราเป็นไปด้วยความราบรื่นนั่นเองครับเดินมายังไม่ทันเหนื่อยเลยครับก็มาเจอกับอุโมงค์เต่าครับเป็นหินที่มีลักษณะรูปร่างคล้ายกับเต่าสำหรับใครที่ร่างกายไม่ fit and firm แบบแม็กเนี่ยนะฮะพี่ไกด์เขาก็จะแนะนำว่าเดินไปพักไปได้ครับไม่ต้องรีบเพราะหากว่าเราฝืนร่างกายตัวเองเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเป็นลมได้นะครับเดินขึ้นมาได้สักระยะครับเราก็จะเริ่มหินที่มีลักษณะรูปร่างแปลกตามากครับมองเผินๆเนี่ยเหมือนเกล็ดงูเกล็ดพญานาคเลยครับทุกคนมาช่วงหน้าฝนอากาศจะไม่ร้อนจัดครับและธรรมชาติสวยมากครับมีเห็ดด้วยทางเดินขึ้นค่อนข้างชันครับแต่ก็มีบันไดให้เราเดินขึ้นเหนื่อยมากครับแต่ธรรมชาติก็สวยอยู่และนี่ก็มาเจอโขดหินที่เหมือนเห็ดครับเราสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้ด้วยนะครับเดินได้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครับมีฝนตกลงมาปล่อยๆแต่อากาศดีมากครับมีหมอกลงด้วยจากในเหนื่อยอยู่เห็นวิวแบบนี้นะครับหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยซอกตรงนี้ดาราชอบมาถ่ายรูปครับเขาก็เลยมีชื่อเรียกว่าซอกดาราทางจะค่อนข้างชันมากๆเลยนะครับถุงมือและรองเท้าผ้าใบเนี่ยจำเป็นมากๆแล้วก็อย่าลืมหารองเท้าที่เหมาะสำหรับการขึ้นเขาด้วยนะครับไม่อย่างนั้นรองเท้าพังแน่นอนเนี่ยครับพี่ในทีมของเรานะครับพังไปแล้ว1คู่ครับจนต้องเอาเทปมาพันรองเท้าไว้เลยอันนี้ก็จะเป็นน้องหนอนขนปุยนะครับน่ารักมากเลยแต่ไม่กล้าจับครับกลัวคันเราใกล้จะถึงยอดเขาแล้วครับทุกคนดูบันไดสิสูงและชันมากๆคือแม็กไม่ได้เตรียมตัวและเตรียมร่างกายมาก่อนปีนเขาเลยครับไม่คิดมาก่อนเลยว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้แต่เรามาถึงที่แล้วครับเราก็ต้องไปให้สุดความพยายามไม่เคยทำร้ายใครครับจุดชมวิวจุดแรกสวยประทับใจมากมองจากด้านบนลงไปนะครับเห็นบึงโขงหลงด้วยทุกคนข้างบนนี้อากาศเย็นสบายและสดชื่นมากครับผู้พิชิตถ้ำนาคามาถึงป้ายนี้แล้วต้องขอถ่ายหน่อยเถอะเข้าใจอารมณ์พ่อกับแม่เลยที่ชอบถ่ายคู่กับป้ายหลังจากจุดนี้ไกด์ก็จะให้เราพักสักครู่หนึ่งครับเพื่อที่จะเตรียมตัวลงไปในถ้ำครับในถ้ำนี้ก็จะมีส่วนตัวของพญานาคครับแล้วก็จะมีหัวใจพญานาคด้วยเป็นจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปกันครับแต่ห้ามเอามือสัมผัสหินนะครับมองแบบเผินๆก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับลำตัวของงูเหมือนกันนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดครอบเศียรครับ สามารถขอพรได้ ด้วยการเอาหัวมุดเข้าไปครับ แล้วก็ขอพรอย่างที่ใจอยากจะขอได้เลยครับ และตรงนี้ก็จะเป็นหัวใจพญานาคครับ พี่ไกด์แนะนำว่าให้ขอพรเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายครับ หรือใครที่มีคนในบ้านเจ็บป่วยก็สามารถมาขอพรตรงนี้ได้ครับ บริเวณตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าเมืองบังบดครับ หรือเรียกอีกอย่างว่าเมืองลับแลนั่นแหละครับ เคยมีพระธุดงค์ที่มาปฏิบัติธรรมสามารถเข้าไปได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะครับ แม็กไม่รู้นะว่าจริงไม่จริง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากออกจากถ้ำมาพี่ไกด์ก็จะชี้ให้เราดูนะครับว่ามีเศียรพญานาคอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ละเศียรเนี่ยห่างกันไกลมากนะครับ บางเศียรเนี่ยห่างไปถึง 2 กิโลเลยครับ แล้วเราก็ออกเดินทางเพื่อตามหาเศียรพญานาคกันครับ ตรงนี้จะเป็นเศียรพญานาคเศียรที่ 4 นะครับ ซึ่งยังไม่เปิดเป็นทางการ เนื่องจากพี่ไกด์ของเราเป็นไกด์สายมูครับ จึงพาเรามาสักการะที่นี่ก่อน พี่ไกด์มีทริคในการขอพรให้กับเราด้วยนะครับ พยายามให้ขอเป็นเรื่องเดียวครับ แล้วก็ขอพรอย่างเดียวนะครับ ห้ามบน ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทุกคนควรมาถ่ายรูปนะครับ จะเป็นหน้าผายื่นออกไปครับ และเห็นวิวทิวทัศน์สวยมาก แม็กได้ไปหลายรูปเลยครับ บ่อนี้จะอยู่บนยอดเขานะครับ มีความลึกประมาณ 2 เมตรครับ พี่ไกด์บอกกับเราว่าเคยมีพระที่มาอยู่ด้านบนนี้นะครับ เคยมาทำพิธีกับบ่อนี้ครับ บ่อนี้จึงเป็นบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฝายขนาดเล็กนะครับที่เขากั้นน้ำไว้ครับ เพื่อเอาไว้ใช้ด้านบนยอดเขานั่นเองครับ ด้านบนยอดเขาก็จะมีพระธาตุให้เรากราบสักการะบูชาด้วยครับ เราก็จะเดินทางต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไปดูเศียรนาคาที่ 1 ครับ บริเวณตรงนี้นะครับจะมีพระพุทธรูปให้เรากราบสักการะครับ แล้วก็จะเป็นจุดขอพรที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองด้วยครับ เศียรนาคาที่1นะครับจะเป็นจุดที่คนนิยมมาถ่ายรูปและขอพรที่นี่มากๆเลยครับ แต่เขาจะจำกัดเวลานะครับให้กลุ่มหนึ่งไม่เกิน 3-5 นาทีครับ และนี่ก็คือรูปถ่ายที่แม็กได้มาครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการเดินทางกลับแล้วครับทุกคน ระหว่างทางกลับนะครับจะมีเศียรนาคาที่ 3 อยู่ครับสำหรับเศียรนี้แม็กมีความรู้สึกว่าสวยและสมจริงมากๆเลยครับ ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับก็ขอให้รวยรวยรวยทุกคนนะครับ สาธุครับ แม็กเริ่มเดินทางขึ้นถ้ำตอน 7 โมงนะครับ ขากลับเนี่ยลงไปถึงด้านล่างประมาณบ่าย2โมงกว่าๆครับ ใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเลยครับ ใครที่จะมาขึ้นถ้ำนาคานะครับ แนะนำมาแต่เช้าเลยครับ และที่สำคัญเลยครับ อย่าลืมเตรียมสุขภาพมาให้พร้อมด้วยนะครับ ใครที่ชอบคลิปของแม็กก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม็กด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแม็กจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก หรือจะพาไปเรียนรู้พืชผักสมุนไพรอะไรอีก รอติดตามชมนะครับ